เป็นเทรนด์ของเกาหลีที่แบบเขากำลังฮิตตอนนี้ ก็คือเป็นการ repair หน้าของเกาหลีไว้ทุกคน งง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งที่ว่างงแน่ๆคือแบบหมายถึงตอนทานะไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกจริงๆ มันโทรมมันไม่ได้โทรมแค่หน้าทุกคนแบบคอผิวอะไรเงี้ยมันดูแบบ
ทำไมกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วย
โป๊ะไหมเนี่ยโป๊ะไหมเนี่ย Eucerin โป๊ะไหมโป๊ะนะมันเกินไปว่ะมันเกินไปคุณพระ
พุ่งสู่สามแสน subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe
Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel
ทำไมกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วย กูไปทำเวรทำกรรมอะไรกับใครไว้เนี่ยบอกสิ ช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วย
ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผมแต่งานแบบทำงานหนักพอสมควรเนื่องจากว่าแบบพยายามหานู่นหานี่เอ้ยเจอนี่ใหม่ก็พยายามทำนู่นนี่เนี่ยก็คือแบบนอนดึกมากๆนะครับดึกแบบดึกมากจริงเจอแม่ก่อนแม่บอกว่าอืมหน้าโทรมเหมือนกันเนาะแล้วก็ แซวเล่นอยู่ด้วยเลยนะก็พูดอย่างเงี้ยสองสามครั้งมันโทรมมันมันไม่ได้โทรมแค่หน้าทุกคนแบบคอผิวอะไรเงี้ยมันดูแบบมันดูไม่พร้อมรับแขกอะเข้าใจป่ะมันดูโทรมจริงเว้ยเตี๋ยวหัวหน้ามาหน่อยเดี๋ยว เตี๋ยวก็อะไรหน้าเป็นไง
ก็โทรมๆดูหมองๆอ่ะ
คือทักไงทุกคนมันเสีย self แต่ว่าทักกับสองสามคนแล้วก็เลยแบบตกใจมากจนกระทั่งนะครับผมเริ่มเจอสินค้าตัวนึงที่รู้สึกว่าเหมาะกับตอนนี้มากที่เราอุ้ยทุกคนน่าโทรมมากเลยอะทาลิปดีไหมทาลิปไหมมันไม่ไล่เลยมันไม่ละโอ้โหดูดิ สู้นี้นะครับไปเจอเรื่องช็อกอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่นอกจากหน้าตั้งโทรมแล้วทุกคนเป็นแบบเป็นเทรนด์ของเกาหลีที่แบบเขากำลังฮิตตอนนี้ก็คือเป็นการ repair หน้าของเกาหลีไว้ทุกคนซึ่งสิ่งคนเกาหลีนะครับใช้ในการ repair หน้าตรงนี้ทุกคนก็คืออะไรรู้ป่ะ Eucerin ทุกคนเคยได้ยินกันอยู่แล้ว Eucerin ก็เออเป็นการรักษาสิวนั่นแต่มันมีสารในตัวที่สามารถ repair ได้โดยที่คนเกาหลีอ่ะเขาคิดแบบฮิตมากๆของคนเกาหลีเป็นแบบ Eucerin Sensitive Repair ก็ยังไม่คุ้นอยู่ดีใช่ไหมนี่เขาไม่คุ้นทุกคนนี่ก็คือไม่ต่างไม่ต่างทุกคนนะเรารีบมาบอกนี่คือตื่นเต้นเหมือนกันนะแต่ตอนนี้หน้าโทรมจริงนี่พูดรอบที่สิบสี่ล้าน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 ตัวเนี้ยเป็นเซรั่มและครีมที่ repair หน้าได้ในสองชั่วโมง
เวอร์
สองชั่วโมงจริงสองชั่วโมงคือเร็วมากพี่สาวน้องสาวพับแบบหลวงปู่เข็มต้องแบบย้ายที่หนีหลวงปู่เข็มคือต้องหนีทันทีเพราะแบบมันเป็นเรื่องช็อกที่มันเกิดขึ้นแล้วเข้าใจปะถามว่าสองชั่วโมงเนี่ยแบบไว้ใจได้ไงสองชั่วโมงไม่มีสเตียรอยด์หรอแต่ตัวนี้จะบอกว่า
เวอร์ ก็คือ
no steroid อันนี้คือจำได้ว่าไม่มีสเตียรอยด์ no steroid เลยแบบไม่มีเลยเรามา repair ผิวไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนขอเสียงตบมือกึกก้องให้กับตัวราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทของ Eucerin นะครับผมก็คือเจ้าตัวนี่ครับทุกคน นี่นะครับทุกคนนี่ให้ดูก่อนนี่เป็นตัวนี้นะครับจะบอกว่าสองตัวนี้มีทั้งตัวครีมแล้วก็ตัวเจลครีมเจลครีมตรงเนี้ยเหมาะคนที่ผิวผสมแล้วก็ผิวมันเนี่ยรู้อยู่แล้วแต่ว่าครีมเนี่ยก็คือเหมาะคนที่แบบผิวแห้งผิวธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสองตัวนี้ทำงานเหมือนเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเขาแยกประเภทผิวแบบว่าคนที่ผิวแบบต่างกันอะไรเงี้ยนะครับทุกคนซึ่งในหน้าตาแบบคล้ายกันมากทุกคนแบบเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเด๊ะเลยทุกคนแต่ว่ามันจะเขียนให้เหมือนกันก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พาราเบนพาราอะไรเงี้ยแอลกอฮอล์คือทุกอย่างที่ทำให้ผิวแพ้สองตัวนี้คือไม่มีไม่มีใส่มาให้นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าเป็นตัวยังไงเอาตัวครีมก่อนนะทุกคนนะตัวครีมนี่คือคนที่แบบผิวธรรมดาแล้วก็แบบไม่ได้อักเสบไม่ได้แบบอะไรมากเข้าใจปะก็ใช้ตัวนี้นะครับทุกคนซึ่งออกมาปุ๊บเขาไม่มีหัวแบบอย่างนี้นะดูดิทุกคนดู โอ้แต่ตัวครีมเขาเข้มข้นแบบเข้มข้นมากนี่คือตัวครีมนะทุกคนนะอ่ะลองถูลงก่อนนะ จริงๆรู้สึกว่ามันก็แอบเป็นเจลเจลคนเป็นสิวแอบใช้ได้เหมือนกันนะเพราะไม่ได้เป็นครีมต้องคิดว่ามันจะมีครีมจ๋าไม่ กลิ่นอ่อนมากคือถ้าไม่มีกลิ่นอะไรเลยทุกคนแบบเนี่ยคือชอบกลิ่นอย่างนี้มากคือทุกคนเวลาไปเข้าคลินิกแล้วเขาทาอะไรก็แล้วแต่สังเกตเลยว่ามันจะเป็นกลิ่นประมาณนี้กลิ่นแบบกลิ่นที่ไม่มีอะไรอะกลิ่นไม่มีอะไรเจือปนไม่มีแบบคือไม่ต้องการความหอมไม่ต้องการอะไรคือเป็นกลิ่นที่ดูแบบดูสะอาดเออกลิ่นที่ดูสะอาดนี่คือนี่คือตอบโจทย์นะครับผมต่อไปคือตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะตัวนี้จะมีความแบบลื่นๆกว่านิดนึงขอดมกลิ่นหน่อย คุณพระพระคุณรุนช่องกลิ่นเหมือนกันเลย texture คล้ายกันแล้วก็เหมือนเหมือนกันมากทุกคนอ่ะในหยิบมาสองตัวเนี้ยถามจริงรู้เหรอว่าตัวไหนคือตัวเจลครีมตัวไหนคือตัวครีมนี่ไม่รู้เฉลยคืออะไรวะเนี่ยเอาเห็นแล้ว อ๋อจะบอกตรงนี้นะครับผมฝั่งเนี้ยคือฝั่งที่เป็นครีมฝั่งนี้คือเจลครีมนะครับทุกคนสีครีมจะเป็นออกสีเหลืองๆนิดนึงส่วนเจลครีมจะเป็นสีขาวๆนะครับทุกคนผมขอเลือกเป็นตัวเจลครีมตัวนี้นะครับผมเพราะจะเป็นคนผิวผสมแล้วก็ผิวมันเนาะก็ขอเลือกเป็นตัวนี้มาบีบไปเลย มันซึมเร็วมากเลยทุกคนแล้วก็แบบไม่ได้ทิ้งความมันบนเนินหนะไว้ที่หน้าทุกคนเข้าใจปะคือตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นเจลที่เข้มข้นไว้มันก็ต้องแบบมีความซึมยากอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยซึมง่ายมากทุกคนแล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไม่ทิ้งความมันไว้ที่หน้าอันนี้คือที่เห็นนะทุกคนนะแต่มีความแบบเห็นว่าเหมือนฉ่ำๆผิวเหมือนผิวมันใช่ปะแต่เปล่านะทุกคนผิวมันแบบมันแห้งนะทุกคนนะมันแบบมันซึมเข้าผิวเลยอะทิ้งความนุ่มๆชุ่มๆชุ่มๆชื้นนิดนึงแต่แบบไม่ได้แบบมีความแบบมันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวสองชั่วโมงผ่านไปมาอัปเดตกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
One hour later.
ตอนนี้นะครับผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับจะบอกว่าตีบอกว่าแตงไปทำอะไรมาเหมือนหน้าแบบหน้าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็รู้อยู่ว่าทาป้าไม่รู้ว่ายอเยินหรืออะไรก็แล้วแต่ตีเลยบอกว่าอยากทาบ้างตีบอกว่าตีมีอาการอะไรนะตีตีบอกว่านี่ตีไปทำอะไรมา
คันๆตรงเนี้ย
คือตีไปตากแดดมาแล้วบอกว่าตีรู้สึกว่าคันๆบริเวณช่วงหน้าแก้มตอนนี้ทำตีว่าตัวเนี้ยตีช่วยเรื่องการคันด้วยตีคิดว่าช่วยเรื่องการคันแบบนานแค่ไหนเร็วแค่ไหนอะตีคิดว่าแต่ที่ทั้งพูดไปแล้วนะ
สองชั่วโมง
ฮะ
สองชั่วโมงไง
ไม่คิดสุดแล้วเหรอ
ก็แต่บอกสองชั่วโมง
ผิดผิดเดี๋ยวให้ได้อีกรอบหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
เฮ้ยดูถูกกันเหรอ
คิดนะ
จะบอกว่าตัวนี้ช่วยเรื่องความคันแบบทันที ทันทีคือทาปุ๊บหายคันเลยอะตอนนี้คันอยู่ไหมอ่า คันอยู่หรอต้องเจอนี่นะครับผมก็ใช้เป็นตัว Ultra Sensitive Repair Gel Cream ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองทาให้ตีเลย
พอได้พอได้
อ๋อเพราะหน้ามือมันจับมะม่วงมา
เออมือสกปรก
อันนี้เป็นตัวเจลครีมอ่ะเป็นที่ที่คันหรือที่จะ repair แล้วนี่คือเรากำลัง repair กันนะทุกคนนะ
ทาทางหน้าปะ
เฮ้ยเป็นไงอาการคันเป็นไง
ทาไม่เสร็จเลย
เอาดีๆตีมันน่าดีขึ้นไหม
แตง
ที่ทักนี่คือไม่ได้ยอใช่ไหมคือเรื่องจริงเหรอ
เขาว่านะคอเกตซิสมาเข้าบ้างเหอะ
เมื่อกี้ให้ปลาม่วงปลาหวานมามันก็ต้องมีกลิ่นป่ะ
เหม็นจริง
หายคันมาดีขึ้นเลย
เหม็นแทน เหม็นแทน
ทุกคนเขาจบภาพแล้วสองชั่วโมงนะครับทุกคนคือง่วงมากครับคนตีบ้างนะครับใช้ไปเกือบสองชั่วโมงเป็นยังไงบ้างเพราะใช้ไม่เท่าแตงนะใช้สองชั่วโมง
ก็ที่ตอนแรกมันคันๆใช่ป่ะมันก็หายคัน
ก็ตีหน้าเป็นไงบ้างตีลองมองหน้าจะเป็นไงบ้าง
ก็เหมือนมันใบใบขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
หมายถึงตอนแรกที่เดินเข้ามาหรือว่าหรือว่าตอนนี้
เออตั้งตั้งแต่ตอนแรกที่เดินเข้ามา
แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันนี่ปิดนะทุกคนนะนี่คือไฟวงอีกตัวหนึ่งปิดแล้วนะทุกคนนะทุกคนลองดูว่าหน้าตอนนี้กับตอนแรกอ่ะมันดูสดใสขึ้นไหมยังไงนะครับผมเป็นการ repair ให้มันหน้ามันดูโอเคขึ้นส่วนการแพ้การยิบในที่ตีเป็นนะก็คือตีหายเร็วปะ
สักพักหนึ่งอะประมาณห้านาทีสิบนาทีอ่ะ
ห้าทีสิบนาทีเฮ้ยถือว่าเร็วนะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวต้องขอลองดูก่อนสามวันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนแล้วก็มาดูกันว่าหน้าจะแพ้ไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยขอเวลามาสามวันนะครับ Good morning นะครับทุกคนเมื่อคืนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับที่ใช้ไปตัวโจ repair ของเกาหลีนะครับ เอาจริงๆทุกคนไม่ได้โกหกนะแล้วคือปกติตื่นมาน่าจะมีความมันๆอ่ะนี่คือไม่มันแล้วคือหน้าดูแบบนี่คือ repair ผิวเหรอดูดิ Eucerin เวอร์ไปไหมเอาดีๆบอกก่อนนะว่านี่คือตอนเช้าอาจจะมีแสงช่วยด้วยนิดนึงเพราะมันเป็นตอนเช้าไม่ใช่ตอนคืนแต่คือหน้าแต่งดูใสจริงๆทุกคนเหมือนหน้ากูทาสักอย่างอ่ะดูดินี่คือไม่ทาเลยนะทุกคนดูเนี่ยปกติตื่นมาทุกคนหน้าจะง่าจะแบบมีความแบบมันๆนะครับผมแล้วก็จะมีความคันๆหน้านิดนึงเพราะมันมีแบบเหงื่อบ้างนะเพราะแต่ก็ชอบปิดแอร์ตอนเช้าเว้ยทุกคนแต่เนี้ยหน้าไม่มันเว้ยทุกคนแล้วก็แบบความคันน่ะไม่มีเลยทุกคนแบบอาการคันอาการอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีเลยเฮ้ยเวอร์อะแล้วรอยแดงโอ้ยนี่ไงติดรอยแดงนี้ดิมันจางวะเฮ้ยมันจางจริงทุกคนตรงเนี้ยแล้วคือหน้าทุกคนดูนิ่มมากเห็นบ้างได้เห็นความแบบความเด้งบ้างเนี่ยอ่ะดู มันไม่เหนอะหนะทุกคนเป็น oil free นะมันมันจะไม่เหนอะหนะอยู่แล้วทุกคนนี่คือผิวหน้าใกล้ๆนะครับทุกคนเนี่ยหน้าอ้วนอ้วนชิบหายเลยว่ะคือมันช่วยเยอะมากทุกคนมันไม่มีการแพ้แบบการคันใดทั้งสิ้นนะทุกคนเดี๋ยวคืนนี้พรุ่งนี้นะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ยเราจะมาอัปเดตกันว่าหน้าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมขอตัวไปใช้ก่อนนะครับทุกคน สุดท้ายนะครับที่ใช้เจ้าตัวนี้นะครับผม Eucerin UltraSENSITIVE Repair Gel Cream ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะบอกว่าแต่ก็ลองให้พี่ชายต้องใช้โดยที่แบบหน้าเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยทุกคนหน้าเขาดีขึ้นมากในสองชั่วโมงแบบอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับทุกคนลองดูอยากให้ลองมากเป็นแบบอะไรที่แปลกใหม่มากนะการที่ Eucerin จะทำอะไรที่แบบภายหนึ่งสองชั่วโมงแล้วเห็นผลทันทีอะไรเงี้ยครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะใช้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับชอบมากเลยทุกคนจะบอกว่าแบบไม่แปลกใจว่าเป็นเทรนด์เกาหลีอ่ะเพราะว่าเกาหลีเขาแบบหน้าเขาเน้นความฉ่ำเงา ความแบบความฟูอะไรอย่างเงี้ยแบบผิวเด้งผิวเนียนอะไรเงี้ยทุกคนเนี่ยทุกคนจะซึมง่ายมากเลยนะแล้วก็หน้าไม่มีความมันแบบเนี่ยมันไม่มันเลยทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคน
The next day.
ครับผมก็จะสรุปกันนะครับว่า Eucerin เนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็คือความรู้สึกจริงๆก่อนแล้วแบบก่อนที่จะอ่านคำเคลมเขานะคือหนึ่งรู้สึกว่าแบบมันชุ่มชื้นขึ้นไว้นั่นคือเห็นชัดที่สุดเลยนะคือแบบหนึ่งเลยชุ่มชื้นขึ้นตามมาความชุ่มชื้นเนี่ยก็ต้องอะไรความนุ่มนิ่มของหน้าเนี่ยมันมีความแบบหน้ามีความนิ่มนิ่มนุ่มๆอ่ะพูดไม่ถูกเหมือนกันว่าแบบมันนิ่มนุ่มยังไงนะสามก็คือรู้สึกว่าผิวว่าดูใสขึ้นแบบโดยเป็นธรรมชาติมากขึ้นใสแบบนอนเต็มอิ่มสี่สิบแปดชั่วโมงจ้า หลับไปแบบตื่นมาปุ๊บเฮ้ยนอนไปแล้วสองวันเหรอเนี่ยหน้าดูใสๆหน้ามันมีความแบบถ้าถึงเด็กที่แบบมีฮอร์โมนที่แบบว่าความสดใสดีแล้วแบบหลับไปตื่นปุ๊บนอนดึกแค่ไหนแค่ไหนแค่ไหนก็ยังดูหน้าสดใสอยู่มันเป็น feel ประมาณนั้นเว้ยทุกคนซึ่งวันนี้นะครับผมมีสองตัวด้วยกันอย่างที่บอกตัวนี้เป็นเจลครีมตัวนี้เป็นเนื้อครีมนะครับผมจริงๆคล้ายๆเลยทุกคนแต่ก็ทำแยกออกมาแยกร่างออกมาเพื่อให้คนเหมาะกับคนผิวแบบนั้นเช่นผิวมันเป็นสิวง่ายตัวนี้ไหมเอ่ยหรือแบบว่าแบบไม่ได้เป็นสิวอะไรมากอยากได้บำรุงแบบหนักๆตัวนี้ไหมเอ่ยเป็นเนื้อครีมนะครับผมก็จะมีทั้งเจลครีมแล้วก็เนื้อครีมนะครับผมสองตัวนี้ทำงานเหมือนเหมือนกันเลยทุกคนเพียงแต่ว่าเลือกให้เหมาะกับผิวหน้าของแต่ละคนนะครับผมดูคำเคลมกันว่าคำเคลมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งครีมปลอบประโลมผิวปลอบผิวยอดฮิตของเกาหลีอย่างที่คนรู้กันดีนะพูดในต้นคลิปแล้วว่าตัวนี้เนี่ยเป็นของแบบเกาหลีแน่ๆเพราะภาษาข้างหลังเป็นภาษาเกาหลีกันหมดเลยเว้ยทุกคนเขาไม่ได้บอกว่าตัวนี้มันจากเกาหลีนะแต่ข้างในแบบไทยจ๋ามาเลยจากเกาหลีก็คือมาแบบเป็นภาษาเกาหลีอย่างเงี้ยเลยทุกคนเข้าใจปะนี่ความแตกต่างระหว่างแบรนด์ที่ทำแบบระดับบิ๊กเบิ้มอะสองนะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ผิวอิ่มฟูแล้วก็ผิวเรียบเนียนนะครับผมซึ่งเห็นผลไหมความเรียบเนียนเห็นผลความอิ่มฟูต้องรู้สึกว่าพอหน้าเรียบเนียนฟูแบบดูสดใสขึ้นอะความอิ่มฟูมันจะมาเองเว้ยทุกคนแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันฟูแบบฟูจ๋ามากยังไม่ขนาดนั้นเพราะเราเพิ่งใช้แค่กี่วันเอง สามสี่ วันเข้าใจไหมทุกคนสามนะครับผมคือลดรอยแดงเอาเนี้ยคือเห็นผลประมาณนึงเลยแบบพอสมควรเลยแต่ยังไม่อยากนึกว่าถ้าเกิดเราใช้แบบสิบวันยี่สิบวันไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นผลหนักขนาดไหนเพราะว่าสามวันอะพอหน้าเริ่มสดใสขึ้นอะทุกคนมันเป็นการ repair เข้าใจว่า repair กันแบบกลับมาสู่แบบจุดจุดเริ่มต้นที่เราหน้าเราเคยดีอะไรเงี้ยมันคือการ repair ให้มันทุกอย่างมันดีเว้ยพอรอยแดงเงี้ยมันทำงานแบบดีขึ้นมากแล้วก็แบบดูจางลงมากอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะกับคำเคลมที่เขาบอกด้วยว่ามันช่วยลดรอยแดงแล้วก็สิวผดเล็กๆได้ด้วยนะครับสิวผดเล็กๆเนี่ยตอนแรกต้องไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับแตงเว้ยก็คือมันจะมีสิวผดบริเวณแบบหน้าแก้มตรงนี้หนึ่งทุกคนตอนแรกที่มันแบบมีแพ้อากาศความร้อนแล้วก็เวลาใส่แมสที่มีสิวผดขึ้นซึ่งผดเนี่ยไม่สามารถกดสิวออกได้เป็นผดแบบเม็ดเล็กๆอะไรเงี้ยมันหายไปทุกคนมันจะมีการคันๆก่อนตอนแรกอะการคันเนี่ยจะหายในสองชั่วโมงเลย เวอร์จริงเม็ดผดๆเนี่ยมันก็จะหายไปในระดับหนึ่งวันสองวันสามวันต่อไปคือค่อยๆยุบยุบยุบจนมันเรียบไปเลยทุกคนซึ่งหลายคนถามว่าสิวผดทำไงหายตัวเนี้ยรู้สึกว่าหนึ่งเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่เป็นสิวผดด้วยเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ต้องผดเล็กๆนะไม่ใช่ผดแบบผดเต็มหน้าผากปุ๊บตัวนี้มาทาปุ๊บมันไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะเป็นแค่ผดเล็กๆนะครับทุกคนแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยตัวนี้เหมาะเหมาะจริงสี่คือลดอาการคันทันที เห็นไหมนี่เพิ่งพูดเองว่าลดอาการคันภายในสองชั่วโมงอันนี้เขาเขียนเลยว่าลดอาการคันทันทีแต่แต่ก็ประมาณแบบเกือบเกือบสองชั่วโมงเขาเรียกไม่ได้สองชั่วโมงหมายถึงว่าทาปุ๊บทิ้งช่วงเนี่ยมันจะเข้ามาทำทำจนสองชั่วโมงปุ๊บไม่คันแล้วสองชั่วโมงคือไม่คันเลยนั่นแหละทุกคนก็คือมันสามารถลดอาการคันแต่เขาเขียนเลยว่าลดอาการคันทันทีแต่ว่ามันอยู่ที่ผิวหน้าคนว่าคุณเหมาะกับคนแบบไหนนะครับห้าคือผิวใสซ่อมผิวสร้างเซลล์ผิวไอ้สร้างเซลล์ผิวไม่รู้หรอกว่าข้างในมันถูกสร้างก่อสร้างอะไรกันอยู่แต่ผิวใสขึ้นมาอย่างที่บอกคือผิวมีความใสขึ้นจริงๆอย่างที่บอกคือมันเป็นการ repair ทุกคนผิวจะดูแบบดูโอเคขึ้นนะเข้าใจปะหกคือลดการอักเสบการอักเสบเนี่ยสิวผดอย่างที่บอกคือมันเหมือนการอักเสบเหมือนกันของผิวมันเลยมีจุดนูนขึ้นมาเพราะฉะนั้นผิวผดเล็กๆหายไปได้อะผิวอักเสบก็สามารถหายได้เช่นเดียวกันนะครับผมเช่นสิวอักเสบที่ขึ้นมาหรือว่าการอักเสบของผิวโดยการที่แบบหน้าคุณแบบระคายเคืองง่ายอย่างเงี้ยมันช่วยได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้คือเขาบอกมานะแล้วเขาย้ำอีกว่ามันไม่ใช่แค่รอยแดงอย่างเดียวนะครับทุกคนเขาเขียนเลยว่าลดรอยแดงจากการกดสิวฉีดสิวและแดงจากเลเซอร์ในสองชั่วโมงอ๋อนี่คือเขาช่วยเหมือนกันคือต้องที่บอกว่าตอนแรกอ่ะทุกคนแตงอ่ะไม่ชอบการฉีดสิวเลยแต่ตั้งเคยไป เลเซอร์สิวมันจะมีการแบบคันหน้าแล้วเขาบอกว่าอย่าเพิ่งจับหน้านะครับอย่าเพิ่งล้างหน้านะครับอย่าเพิ่งเอามือแบบถูหน้าหรือว่าสครับหน้านะครับเพราะนี่ความคันคันอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยสามารถใช้ร่วมกันได้การฉีดสิวแล้วก็เลเซอร์รอยแดงเลยทุกคนเวลาทุกคนเลเซอร์รอยแดงอะหน้าคุณจะบางบางยิ่งกว่ากระดาษ เอ สี่ บางยิ่งกว่ากระดาษทิชชู่เบอร์หนึ่งคือมันจะบางมากแต่ตัวเนี้ยสามารถทาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคิดดูเอาแล้วกันว่ามันอ่อนโยนขนาดไหนอ่อนโยนขนาดใช้กับหน้าที่ทหารการเลเซอร์ได้และหายแบบความคันหรืออาการระคายเคืองในสองชั่วโมง มันเกินไปว่ะมันเกินไปคุณพระแปดนะครับปลอบประโลมผิวทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นสิบใช้ได้ทุกวันอ๋อเอออันนี้จริงเพราะต้องใช้ทุกวันนะครับตอนนี้ใช้ทุกวันจริงและทั้งหมดทั้งมวลที่ต้องพูดมาเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีการแบบว่าพูดปากเปล่าอย่างที่ยังบอกเขาเป็นการ test จากคนเกาหลีจริงๆแล้วก็คนที่ทำคือเป็นใครไม่ใช่แบบอ่ะปะปุกมานี่หน่อยอ่ะปะปูมานี่อ่ะลุงเสมานี่หน่อยมาช่วยทำหน่อยไม่ใช่คนที่ทำคือเป็นแพทย์นะครับแพทย์ผิวหนังจากประเทศเกาหลีเลยทุกคนนวัตกรรมเกาหลีกับญี่ปุ่นนะคือที่สุดแล้วไหมอย่างที่บอกมีสองสูตรด้วยกันนะครับผมเจลตัวนี้ครับสำหรับคนผิวมันผิวผสมนะครับและครีมตัวนี้นะครับผิวแห้งแล้วก็ผิวธรรมดาคือผิวไม่ได้มีแบบการแพ้ไม่การอักเสบอะไรมากเนี่ยนะครับก็คือไปตัวครีมได้อย่างที่บอกตัวนี้เขาบอกว่ามันมีสารนี้ด้วยนะอ่านไม่ออกหรอ Barrier Repair Innovation เอาใหม่ Barrier Repair In อุ้ยเอาใหม่ขออีกที Barrier Repair Innovation นะครับผมก็คืออะไรไม่รู้อะแต่เขาบอกสามารถช่วยลดการอักเสบของผิวได้ลดรอยแดงนะทำให้ผิวว่าสิวผดช่วยสร้างสีผิวใหม่ได้และการชุ่มชื้นของผิวได้ด้วยนะครับราคาแอบจุกเหมือนกันทั้งสองตัวเนี่ยราคาเท่ากันเลยทุกคนก็คือราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับทุกคนแต่ว่าเชื่อเหอะคุ้มแต่ง่าเคยเชื่ออย่างหนึ่งว่าของถูกและดีมีอยู่จริงมันมีอยู่จริงทุกคนแต่ของที่มันแบบมันแพงแล้วมันดีอ่ะมันดีจริงๆทุกคนมันดีจริงแบบรู้สึกว่าเออซื้อของแพงมันดีมันดีโดยที่แบบมันไม่มีข้อคอรหามันแบบมันดีคือมันดีก็คืออยู่ในหมวดที่ดีเข้าใจไหมทุกคนการที่เราเสียแค่พันสามกับราคาเป็นหมื่นๆที่เราไปเสียมาบางทีแบบมันเทียบกันไม่ได้จริงๆหรอทุกคนเข้าใจปะมันก็คุ้มอะต้องว่ามันคุ้มเลยทุกคนจริงๆอะมันสามารถไม่ได้ใช้แค่ได้กับหน้าเพียวๆนะบางคนที่ใช้พวกแบบอ่ะอยากหน้าแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยบางคนใช้น้ำตบพวกน้ำตบ origin ของแบบเห็ดอะไรของเขาอะหรือน้ำตบของพวกแบบไมโอเทอร์อยากจะใช้ไบโอเติมอยู่เงี้ยทุกคนพวกไรแพลงก์ตอนต่างๆเงี้ยสามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะครับก็คือทาน้ำตบก่อนแล้วทาตัวนี้ตามผิวคุณจะแข็งแรงขึ้นจริงๆทุกคนคนที่แบบพักหน้าแบบได้แล้วแล้วก็สิวเริ่มหายแล้วอะไรเงี้ยคือที่สุดแต่ถ้าใครแพ้ไม่ต้องใช้นะครับผมหยุดใช้ไปเลยมันต้องมีคนที่แพ้บ้างอยู่แล้วหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ต้องถือว่ามีอ่ะเข้าใจไหมทุกคนเอาว่าดูแลตัวเองกันนะครับผมไม่ใช่แค่ตัวนี้ที่ต้องใช้แต่ว่าคุณต้องมีส่วนประกอบอื่นอีกเยอะมากมายไม่ต้องกดสิวต้องพักหน้าต้องใช้น้ำเปล่าต้องเจลล้างหน้าต้องอย่างที่ตั้งเคยบอกเลยทุกคนอันนี้คือเป็นการรีวิวว่าเห็นผลยังไงเห็นภาพให้ทุกคนเห็นภาพทุกคนเห็นผลว่าเออมันเป็นอย่างที่พี่แตงพูดจริงๆเว้ยคือต้องไม่ได้บอกว่าทุกคนใช้จะเป็นเหมือนแตงนะผิวหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างที่ต้องบอกแต่สิ่งที่น่าจะพูดก็คือทุกตัวทุกคนมันจะมีความเหมาะโดยที่แบบส่วนผสมที่อธิบายไม่ได้อะเข้าใจปะมันอาจจะไม่เหมาะกับเราด้วยส่วนประคุณหรือชื่อแต่พอใช้ปุ๊บมันใช้ดีกับเราเว้ยอะไรเงี้ยลองใช้ดูอันนี้เป็นแค่ไกด์ให้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับทุกคนก็ยังไงก็ลองดูนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแน่จริงอย่าลืมกดไลค์แน่จริงอย่าลืมกดแชร์แน่จริงกด subscribe นะครับผมแล้วก็ฝาก Eucerin ไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบาย